เอ่อวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดเกม SF กันนะครับ เริ่มแรกให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของเกม SF ได้เลยนะครับ เราคงเข้าเป็นกันนะครับ อ่า กดดาวน์โหลดเลย กดดาวน์โหลดเกม พอกดเสร็จแล้วครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วกดเริ่มดาวน์โหลดเลยครับ อันนี้ก็ที่เก็บไฟล์ของเรานะครับ เก็บไฟล์ เราจะเก็บที่ไหนก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลยครับ อ่า สมมุติผมเก็บไว้ในไดดีนะครับ แล้วก็ไว้ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วกดเซฟเลยนะครับ แล้วมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดให้ อ่า กดออก พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้นะครับ เป็นรูป SF นะครับ ให้เรากดดับเบิลคลิก กด run เลยนะครับ เพื่อติดตั้งเกมนะครับ พอติดตั้งเกมเสร็จแล้วนะครับ ให้เราลองเข้าเกม SF ดูนะครับ ใช้เวลาไม่ค่อยนานนะครับ เกม SF ผมโหลดไม่ไม่ไม่ถึงชั่วโมงครับ เสร็จละ ประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆลองเข้า ไอ ดี ดูนะครับ กดล็อกอินนะ อ่า เข้าได้นะครับ คือว่าถ้าเข้าได้ก็สำเร็จนะครับ ถ้าสมมติถ้าคนเข้าไม่ได้ก็บางไฟล์บางไฟล์อาจจะเสียหรือไม่ก็แอนตี้ไวรัสนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันครับทำไมเข้าไม่ได้เพราะผมโหลดมาผมก็เข้าได้ทุกครั้งนะฮะ ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาแบบนี้ฮะ อ่า เล่นได้นะครับ โอเคงั้นผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ